Radio contact with the outside.
เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลย วันนี้อยู่กับผม BLACKLiST กันอีกเช่นเคยนะ เราก็อยู่ในเกม Douluo Dalu สัพยุทธวิญญาจารย์ โดยวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงวันอัปเดต patch แล้วก็กิจกรรมใหม่ที่กำลังจะเข้านั่นคือปลุกใจราชวงศ์เปิดเร็วๆนี้นะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมข้อมูลข่าวสาร ผมขอแนะนำสปอนเซอร์ผมก่อนนั่นก็คือร้านเติมเงิน PowerPay นะ เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% ตามที่ผมขึ้นแพ็คให้ดูเลย สามารถไปเติมกับ PowerPay กันได้สำหรับใครที่เติมเงินกับ PowerPay อย่าลืมกดเลือกสนับสนุนเป็นช่อง BLACKLiST S1 กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะอ่ะเดี๋ยวเรากลับมาดูที่กิจกรรมกันเลยดีกว่า นั่นก็คือปลุกขวัญใจราชวงศ์เดี๋ยวเรากดเข้าไปนะ ไอตัวนี้เนี่ยกิจกรรมมันมีบอกไว้อยู่ว่า limit level เวอร์ชันนี้เนี่ยอยู่ที่ 49 หมายความว่ายังไงตอนนี้นะครับผมทุกคนเนี่ยตันอยู่ที่ 49 กันหมด ต้องรอวันอัปเดต patch เท่านั้นอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ โดยอันดับผู้เล่นในตอนนี้นะก็ตันอยู่ที่ 49 เห็นไหมว่าตันอยู่ที่ 19 หมดเลยเขาเลเวลอยู่ที่ 49 แล้วก็ตัน EXP จริงๆ ขึ้นไป 50 แล้วนะ แต่มันล็อกอยู่มันไม่ให้ขึ้นเลเวลเป็น 50 ต้องรออัปเดตเกมปุ๊บ ก็จะขึ้นเลเวล 50 ทันที ทีนี้เราย้อนกลับมาที่กิจกรรมที่มันกำลังจะถึงดีกว่า อ่ะ กิจกรรมตัวนี้จะสิ้นสุดหลังจากกิจกรรมเปิดประมาณ 10 วัน และอัพ limit ถึงเลเวล 59 หมายความว่า patch หน้าเนี่ยเราจะตันอยู่ที่เลเวล 59 เลเวล 59 นี่ใช้ EXP เยอะมากนะครับผมสำหรับไอกิจกรรมตัวนี้ผมแนะนำเลยว่าให้ใช้ไส้กรอกนะครับผม แต่สำหรับใครที่เป็นสายฟรีอย่านะครับผมอยากใช้ไส้กรอกจนเกินตัวนะ อย่างเช่นใช้เพชรซื้ออะไรอย่างนี้ไม่แนะนำอย่างยิ่งเลย แต่สำหรับใครที่เป็นสายเติมก็อย่าลืมใช้ไส้กรอกนะครับผมอัดเท่าไหร่อัดได้ให้หมดเลยนะครับผม ทีนี้กิจกรรมตัวนี้จะเริ่มภายในอีก 2 วัน ผมไม่แน่ใจนะว่า 2 วันในตอนนี้เนี่ยมันนับยังไง มันนับเป็น 2 วัน 13 ชั่วโมงอยู่ไหมแต่มันไม่ให้ดู หรือว่ามันจะแบบขึ้น 1 วันวันต่อมาแล้วมันขึ้นแบบเปิดเลยอะไรประมาณนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆ <laughs> มันกลับหลอกมาหลายรอบแล้ว ผมก็เลยไม่อยากจะคาดคะเนอะไรเรื่องพวกนี้ ดังนั้นเนี่ยมันจะอยู่ที่วันที่ 9 หรือไม่ก็วันที่ 10 แต่ในใจผมคิดว่าน่าจะเป็นวันที่ 10 ก็คือวันอัปเดต patch นะ เพราะว่านี่ครับผมกิจกรรมมรสุมสำนักถังมันต้องเว้นประมาณวันหนึ่งนะ โดยกิจกรรมตัวนี้เนี่ยจะสิ้นสุดในวันที่ 9 นะ นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่เห็นไหมกิจกรรมจะสิ้นสุดในวันที่ 9 หมายความว่าวันที่ 10 จะเป็นกิจกรรมตัวใหม่แล้ว ดังนั้นเนี่ยวันที่ 10 หรือไม่ก็วันที่ 9 จะเป็นวันอัปเดต patch ทุกคนก็เตรียมตัวเลย และอีกอย่างนะครับผมวันอัปเดต patch เสร็จเนี่ยก็จะมีตัวละครใหม่อย่างที่ผมบอกไปแล้ว นั่นก็คือตัวละครเซียนเล่นเสียนะก็ที่จะเข้าตู้ ทุกคนก็สามารถสุ่มหาได้ โดยตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะมาในวันที่ 10 ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นวันที่ 10 นี่แหละก็คือวันอัปเดต patch และนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารเล็กๆน้อยๆที่ผมอยากจะมาบอกทุกคนนะ นั่นก็คือวันอัปเดตเนี่ยไม่วันที่ 9 ก็เป็นวันที่ 10 แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นวันที่ 10 มากกว่านะ ดังนั้นคุณก็เตรียมตัวได้เลย ไม่รู้ว่ามันจะอ้างอิงจากเซิร์ฟไต้หวันไหม เพราะว่าเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยหลังจากอัปเดต patch เขาจะแจกตั๋วประมาณ 10 ใบเลยค่อนข้างเยอะนะครับผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟไทยจะแจกเหมือนกันไหม แต่ผมคิดว่าน่าจะแจกแหละเพราะว่าไอกิจกรรมอะไรนะ วันแรงงานเขายังแจก 10 ใบเลย ดังนั้นเขาไม่น่าจะขี้งกหรอกหลังจากอัปเดต patch อาจจะอ้างอิงตามเซิร์ฟไต้หวันก็เป็นไปได้ แต่ไม่แน่นะครับผมอาจจะได้แค่1ใบ ผมไม่รู้นะผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน Goodbye นะครับท่านผู้ชม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง You say you're on my way fuck you bitch ว่ากู ไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลงเพราะมึง